สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีสวีดัตครับ อ่า วันนี้ก็เอาโน่นเลย สายนครปฐมมาให้ชมครับ นะ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พิมพ์เศียรโล้นสะดุ้งกับเนื้อยาจินดามณี โอ้โห หายาก ผมเคยอยากได้ อยากได้มากเลยเนี่ย นะ เคยมีแต่ก็เป็นเนื้อเนื้อดินนะนะ เนื้อดินเมื่อคลิปที่แล้ว อันนี้เนื้อผงยาจินดามณีเลยครับ มีตะกรุดสามดอก โอ้ยดีใจจัด วันนี้ก็ไปเข้ากรอบเลยปั้ง นะ นี่ครับ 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 ให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ข้างหลังนะ นี่เลย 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 เออ เนี่ยเนี่ยด้านหลัง เหมือนมีรอยอะไรอะรอยลายมือเลยเนาะเขาเก็บไว้นานเก็บเก่าเนาะ เออลักก็แตกร่อนไปหมดแล้วเนี่ย อายุพระมันนานแล้วอ่ะ เนี่ยคือผง ยาจินดามณีนะครับ ยานี้ก็สามารถรับประทานได้กินได้ แช่น้ำมนต์อาบกินได้นะ โอ้โห สุดยอดเลย ต้นตำรับของผงยาจินดามณีเลยของ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยนะ เรียกว่าอันดับเบอร์หนึ่งเลยถ้าผงยาเนี่ย เดี๋ยวนี้ยังทำอยู่นะ ยังทำอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาท่านรุ่นหลังๆก็ยังทำอยู่ ปู่บุญ ปู่บุญเนี่ยก็ทำแบบโอ้โหสุดยอดเลย เออจริงๆแล้วผงยาจินดามณีเนี่ยมันมีมีประเภทสีดำ สีน้ำตาล สีขาวนะ มีสามสี เออสีดำ สีน้ำตาลอย่างอย่างของผมเนี่ย แล้วก็สีออกขาวแต่ขาวก็ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เคยเห็นนะ ผู้รู้เขาบอกอย่างนั้น อันนี้ผงยาจินดามณี เศียรโล้นสะดุ้งกลับ มีติดตัวแล้วเรื่องร้ายจะกลายเป็นดีนะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ เอามาให้ชม ที่เน้นก็คืออยากให้ดูดูเรื่องรักอะ รักมันจะหยดย่นหด ย่อหรือว่าแตกออกก็เป็นลักษณะแบบเนี้ย ไม่ใช่หลอกเป็นแผ่นๆเหมือนสีทาอะไรสีทาบ้านเราออกเป็นแผ่นๆอะไรงั้นไม่ใช่นะ ออก ต้องต้องร่อนออกแบบนี้เลยนะ ถึงจะถึงจะใช่นะครับ บรรดา บรรดาพวกพวกมีลักหุ้มนะต้องต้องเอาออกแบบเนี้ย นะ เออต้องจะต้องหลุดลอกแบบเนี้ยนะโอ้เมื่อก่อนผมอยากได้จังเลยเนี่ย องค์เนี้ยก็โอ้โหราคาราคาหลักล้านเหมือนกันเห็นแต่แบบเนี้ยนะ สวยดีหายากนะหายากครับ หายากเศียรโล้นสะดุ้งกลับเนี่ยคล้องแล้ว เรื่องร้ายจะกลายเป็นดี เออก็ดีอะ เหมือนปู่สุขเลยสะดุ้งกลับสองสี่หกศูนย์นะเหมือนกันเลย เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีนะก็แบบปางสะดุ้ง สะดุ้งกลับเหมือนกันอ่านี่ก็ โอ้สวยครับสวยครับอยากได้อยู่ ไม่คิดว่าจะได้เมื่อวานได้มา เมื่อวานได้มาสามสี่องค์ นะก็ได้องค์นี้กับ ปู่แก้ววัดเครือวัน พิมพ์ปั้นนะสามองค์ นะเมื่อวานนี้ได้พิมพ์ปั้นปู่แก้ววัดเครือวันนะได้มาสามองค์ มีตะกรุดทั้งนั้นเลยตะกรุดทั้งนั้นแล้วก็ ผงจินดามณี ของปู่ บุญวัดกลางบางแก้วก็ได้มาองค์นึงอีกองค์มันมองไม่ออกเลยแต่มันก็ดูคล้ายๆว่าเป็น ปู่บุญวัดกลางบางแก้วเหมือนกันนั่นแหละแต่เอาองค์นี้ไป ไปอะไรอะไปไปใส่กรอบอยู่องค์เดียวก่อนองค์นั้นยังเลย นะยังดูไม่ออกเลยว่าพระอะไรมันดูยากมันนิดเดียวองค์นิดเดียว นะ ก็อยากเอามาให้ดูในด้านผิวของพระ ที่ลงรัก นะปิดทองหรือไม่ปิดทองเนี่ยดูว่าคือถ้าของเก่านะ โลหะเอ่ยพระผงเอ่ยหรือว่า พระผงยาจินดามณีเนี่ยนะหรือว่าลงรักเนี่ย ดูง่ายๆ ผิวพรรณจะต้องย่น ย่นเหมือนหนังคนแก่แค่นั้นแหละจบเลย อย่างอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึง นะ โดยมากถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยถึงเป็นโลหะมันเขาก็ย่นเขาเรียกว่าแห้ง เออถึงเป็นผงอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น ลักอย่างเงี้ยมันก็ย่นเหมือนกันย่นเหมือนคนแก่เลยคือพระเก่าดูที่ผิวถ้าย่นเหมือนคนแก่จบเลย ไอเราจะรู้ว่าพระอะไรก็ยังไม่รู้ปล่อยมันขอให้ดูว่า ย่นผิวพรรณย่นจบเลยได้เลยคว้ามาเลยไม่ว่าพระอะไรก็แล้วแต่ครับอันนี้บอกแนวแบบเป๊ะๆเลย นะถ้าดูพระส่องพระดูแล้วเนี่ย หน้าหลังทั้งองค์ท่านเนี่ยถ้ารอยย่นเลย ถึงจะเป็นโลหะอย่างเช่นหลวงพ่อเงินเนี่ย นะดูย่นแล้วนะหรือเนื้อตะกั่วเนี่ยถ้ารู้ว่าผิวพรรณย่นทั้งองค์เลยนะ โอ้ใช่เลย เนี่ยแล้วหรือว่าเป็นผงไอ้ประเภทลักเนี่ยจุ่มลักเนี่ยชุบลักเนี่ยถ้าผิวพรรณย่นนะจบเลยใช่เลยครับ นะสบายเลยได้แน่พระดีจะพระของใครสร้างเอาไว้ก่อนขอให้เป็นของเก่าไว้ก่อน นะคนรุ่นเก่าก็สร้างไว้ดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เอาให้มาดูผิวพรรณนะครับ พัน ให้ดูลักษณะของพระ เศียรโล้นปางสะดุ้งกลับของปู่บุญวัดกลางบางแก้วหายากนะครับหายากเนื้อจินดามณีด้วยผงยาจินดามณีด้วยโอ้โหต้นตำรับเลยครับหายากดีมากนะครับ ใครชมคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์เนาะคนอื่นก็จะได้รู้รับรู้นะครับกดไลค์กดแชร์ได้รับรู้นะครับ คนไหนมาชมขอให้โชคดีขอให้มีปู่บุญวัดกลางบางแก้ว มาติดตัวไว้บูชานะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะให้ความรู้ได้ประมาณขนาดนี้แหละครับ สวัสดีครับ